สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอที่ตรงหน้านี่คือต้นมะกรูดมะกรูดชุดนี้ผมทำการเปลี่ยนยอดนะครับจากต้นมะนาว ให้กลายมาเป็นต้นมะกรูดผมใช้วิธีการเสียบยอดเอานะ เพื่อนดู แต่ว่าปัญหามันก็เกิดคือปัญหา รากรากรอยนะครับ รากรอยอีกแล้ว รากลอย วันนี้จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหารากลอยนะครับมาดูสิ เป็นอะไรกัน อืม การตัดรากออก รากมันขดนะ นี่มาดูกัน ดูที่ผมปลูกนะ ผมใช้เป็นกระถางนะครับรอง รองก้นเห็นไหม วิธีการปลูกแบบนี้จะทำให้ ต้นของเรามันไม่ทรุดมันไม่ยุบนะครับ มันจะตั้งอยู่บนกระถางนี้เลยเห็นไหม เนี่ยไปก็จัดทรงให้อยู่ถึงกลางนี่นะ นำดินของเราใส่ไปคืน เห็นไหมวิธีการเปลี่ยนดินไม่ยากนะครับ ใครที่ต้นไม้ไม่ค่อยงามก็นำ อลองลองเทออกมาดูก็ได้ดินในกระถาง เผื่ออาจจะเป็นอย่างที่ที่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ